สวัสดีครับผมพบปะกับบ่าวเอกคนนอนนาเช่นเคยครับผมบรรยากาศช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงของประเทศอิสราเอลครับผม ก็มื้อวานก็ได้มาเบิ่งหมายครับมาเบิ่งหมายตกปลาไว้แล้วมื้อนี้ก็เลยมาทดสอบลองตกปลาเบิ่งครับผม ทีมงานครับ มานำกันสองคนครับเดี๋ยว อาจจะมีหมู่พวกอาจจะมานำนำก้นที่หลังครับผมเพิ่นเฮ็ดธุระอยู่เพิ่นว่าแล้วเราสินำก้นมาครับก็เลยมานำกันก่อนสองคนครับผม ไปไปลองเบิ่งนำกันครับบาดนี้ไป นี่แหละครับ จะมีเบ็ดฝรั่งคันหนึ่งครับของผมก็จะใส่เบ็ดไม้ไผ่นี่แหละครับผม เบ็ดคันไม้ไผ่ ครับ เฮ็ดเมื่อกี้นี่แหละมันก็อุปกรณ์มันก็บ่ค่อยครบปานใดครับผม ทุ่นครับทุ่นก็จะเป็น นี่แหละครับทุ่น ดวงเบ็ด ดวงเบ็ดประมาณนี่แหละครับดวงเบ็ดใช่ละ เห็นปะ นิดหน่อยครับนี่อยู่มือผมนี่ กล่องก็บ่ค่อยโฟกัสปานใดครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกั่วครับผม <laughs> ตะกั่วก็จะใส่น็อตครับ นี่ครับตะกั่ว เหยื่อที่ใส่ก็สิเป็น เหยื่อที่ใส่นะครับมาเบิ่งครับ นี่ ก็จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็น ตับไก่สดครับฝั่งนี้เป็นตับไก่สดซอยมาเรียบร้อยครับตับไก่ ฝั่งนี้จะเป็นตับงัวครับ ตับงัว ซอยใส่มาผสมกันมากครับตับไก่กับตับ ตับงัว เป็นเนื้อเยื่อสดครับ ไป ไปลองเบิ่งเขาเจ้าคือว่ามีปลาดุกปลานิ่นนั่น ลองเบิ่งน้ำกันครับเตรียมถังมาอุปกรณ์ครับไปลุยน้ำกันเลยครับบาทนี้ ครับเมื่อกี้ก็ไปพ่อ อ่า เขาเจ้ามาว่านแหครับผมมาว่านแห เขาเจ้ามาเมื่อเช้านี่ครับมา มีแหมาด่างหนึ่งว่าซั่น แหหน่อยมาด่างหนึ่ง เพียง แหประมาณเม็ดหนึ่งนี่แหละเพิ่นว่าซ้ำกระด้งเพิ่นว่า เพิ่นพากันมาหว่านครับเพิ่นก็ได้ หลายอยู่ครับพอสมควรอยู่ได้ปลานิ่นบ่แม่น สองสามโลอยู่บ่ครับนี่จะตัวใหญ่ครับใส่ทั่วฝ่ามือนี่แหละ เห็นเพิ่นได้สะอ่อนน้ำเพิ่นครับ ไปเฮาไปลุ้นน้ำกันครับว่า เฮาสิได้คือเพิ่นบ่ เพิ่นใส่แหครับเฮาใส่เบ็ดครับผม เหยื่อก็เป็นนี่ละตามที่ผมลงในคลิปนี่แหละครับ ตับไก่ครับกับตับงัวครับผมไปไปเบิ่งนำกันครับสิมันบ่มัน บ่าวเอก เลือกลองใส่เหยื่อตับไก่ครับลองเบิ่งก่อนครับผม นี่แหละ เป็นข้องนี่แหละครับหน้าไฟครับหลังไฟครับ ไปลุ้นน้ำกันครับบาดนี้ ผมครับ ปลานิลเพิ่นขึ้นหัวครับผม เป็นฝูงปลานิลครับ พูนอยู่ไกลๆพู้นก็ขึ้นอีก อยู่นี่ก็ขึ้นสองสามตัวครับ ปลานิลล้วนๆเลยครับนี่ ต้องใส่เหยื่อหยังนี่ อู้ตัวใหญ่ก็ขึ้นครับพุ่น ทางพุ่น พุ่นฝ่ามือก็ขึ้นครับ รุ่นสามนิ้วสี่นิ้วก็ขึ้น บักโลก็น่าจะมีครับนี่ ปลาครับปลานิล ที่เห็นอยู่นี่หน้ากล้องนี่ สิรุ่นประมาณสามนิ้วครับ สามนิ้วสี่นิ้ว พุ่นครับอยู่ไกลๆพุ่นก็มีอีกพุ่นมาแล้วพุ่น โอ้ลอยเร็วเลยตัวใหญ่ครับ รุ่นฝ่ามือครับพุ่นโอ้บักใหญ่ครับ โอ้ต่อหน้ากล้องเลยจักปลาหยังแหน่บัดนี้ ขึ้นต่อหน้ากล้องครับพุ่นพุ่น นี่ครับนี่ปลาหยังนี่ ก็ยังปลากระบอกนี่ครับ ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ครับ ปลานิลใหญ่โอ้ไปแล้ว โอ้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับมีแต่รุ่นฝ่ามือเลยครับ พุ่น ฝูงหนึ่ง พุ่นครับโอ้พุ่นขึ้นอยู่พุ่น น้ำกระเพื่อมเลยครับ พุ่นนะ ปลาฟูครับถ้าเป็นบ้านเฮานี่เอา พวกผายิงหน้าผาปืนยิงปลานี่ครับ ปืนยิงปลานี่แจ๋วเลยครับ พุ่นนะมีตัวใหญ่ครับ ขึ้นหัวครับแม่นเบิดเลยครับนี่ เอามาลองลุ้นนำกันครับบัดนี้ ตอนนี้ก็ทิ่มลงสองคันครับ ของผม คันหนึ่งครับ แต่ว่าปลาบ่รู้ว่าเพิ่นสิกินเหยื่อสดบ่บ่รู้ครับ มีแต่ปลานิลกับปลาอิหยังบ่รู้ครับคล้ายๆปลากระบอก ใส่สวยๆเลย ขึ้นหัวครับพุ่น
ยับไปอีกแล้วบ่นี่
นี่ครับ
มึงนั่งบ่
ตัวปลาเห็นบ่ ตรงผม เบิ่งดีๆครับ
เว้ยมาทีเมียเอ้ยน้ำ
บ่รู้ว่าสิกินบ่ครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับพุ่นปลาขึ้นหัว ตอดแล้วครับ ตอดแล้วตอดแล้ว เมื่อกี้ก็หล่อนไปครับ ตอดตอดสองที่เมื่อกี้นี่ ตับมันหล่อนไปครับนี่ตอดแล้ว เอาเอาลองดู เอาเอาลองดู เบิ่งกันยาวๆครับผม ลุ้นนำกันครับ เอาเอา ตอดอยู่ครับแต่ว่าตอดบ่แห้งปานใดครับ พุ่นน่ะปลานิลไซส์ใหญ่พุ่น ขึ้นหัวอยู่ แม่นหล่อนแล้วบ่ ยกขึ้นเบิ่งนะ อ๋อบ่หล่อนบ่หล่อน ต่อหน้าต่อตาเลยครับ ขึ้นต่อหน้าเลย ผมย้ายไม้มาไว้หม้องนี้ครับ กิ่งไม้ครับ คุณครับมาเป็นฝูงเลยครับ โอ้โห โอ้บักใหญ่เลยครับพุ่นน่ะน้ำกระเพื่อมเลย ต่อหน้าต่อตา ปลาเป็นฝูงเป็นหมู่เลยครับผม แต่ว่าบ่กินเบ็ดครับตอดอยู่ ตอดแล้วตอดแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหมดึงไหม ปลาตอดแล้วคือบ่ดึง เฮาถ่ายให้อยู่นี่โอ้ยปลาตอดบ่ถ่ายโอ้ยบ่บ่ดึง
กูกำลังหยิบโทรศัพท์ จับโทรศัพท์อยู่
ดึงบ่ดูเหงื่อยังบ่น่ะ เรียบร้อยหลอนแล้วหั่นน่ะ เบิ่งครับเบิ่งครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับอู้บักใหญ่ครับ พู้นนะครับเห็นแต่สันหลัง พู้นครับพู้นครับเบิ่งนะครับพู้นโอ้ใส่กิโลครับ ปลาใส่กิโลเลยครับ อ๋อ ปลาใหญ่ครับใส่กิโลครับ โอ้บ้านเฮาหาบ่ได้เด้อครับแบบนี้ มาขึ้นให้เบิ่งใกล้ปานนี้น้ำพอเพียงแอวนี่ครับ น้ำความลึกประมาณบ่เกินเมตรหนึ่งครับ ครับขึ้นหัวแล้วครับมีแต่บักใหญ่ๆครับพุ่น ปลานิลไซโลครับ พุ่นน่ะโอ้โห อันนี้เป็นเหยื่อตับครับ ตอดสองเทื่อหนึ่ง ขึ้นหัวอีกแล้วครับ ปลานิลครับ บ้านเฮาสิมาขึ้นโซ่จั่งซี้บ่ได้เดะครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ครับพู้นน่ะ พู้นตัวหนึ่ง บ้านเฮาสิมาขึ้นจั่งซี้สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้แล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ เพิ่นบ่ยอมกินเหยื่อเลยครับนี่ ตับไก่กับอัน ไอ้ ตับงัวครับนี่ เตรียมมาเพิ่นก็โดนๆเพิ่นมาตอดเที่ยหนึ่งครับเพิ่นก็หายครับ คลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับว่าต้องใช้เหยื่อแบบใดครับ น้ำประมาณเมตรหนึ่ง ครับ ปลานิลครับ เป็นปลานิลปลาอิหยังหลายอย่างครับ ไปเป็นปลาเก็ดครับ ปลาเก็ด น้ำบ่ได้ลึกครับ รุ่นมีแต่รุ่นไซโลเลยครับ มาทดสอบ มาทดสอบลองเบิ่งครับผม บ่กินก็บ่เป็นหยัง คันผู้ใดมีความรู้ครับ ทางด้านปลาเก็ดครับ อยู่ต่างประเทศเนาะ ก็บ่ มันก็บ่ได้สะดวกปานใดครับผม คอมเมนต์มาพูดคุยครับ ติชมครับผม คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม หลายโพดปลาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปครับ ปลานิลมีไซส์สวยๆครับ ต้องใส่เหยื่อแบบใดคอมเมนต์มาบอกกันครับ ปลานิลครับ ดำๆที่เห็นอยู่ ไปละ เอาฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ